สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ ปี้อ้ายครับผม วันนี้กลับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับนะ แลงนี้นะครับ แลงนี้จะเป๋นเมนูง่ายๆ ต๋ามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้คืออะหยังก็ หน่อเนาะ เมนูหน่อนี่ เมนูหน่อของเฮานี่นักขนาดนะครับ วันนี้เฮาจะมาแก๋งหน่อซางใส่น้ำปู๋นะครับ คือประมาณว่า แก๋งหน่อซางเนี่ย มันจะหวานแหมอย่างนะครับ ถ้าเป๋นหน่อไร่แต่แหมอย่าง วันนี้เฮาจะแก๋งหน่อซางใส่น้ำปู๋แล้วนะ แก๋งบ่ดาย แก๋งบ่ดายนะครับเนาะ นะครับ อันดับแรก หน่อซางเฮาก็ไปขุดมานะครับ แล้วก็เฮาก็มาต้มหื้อหน่อยนะครับ ถ้าปี้ๆ อ้ายไปซื้อต๋ามกาดต๋ามหยังมาก็ เฮาก็บ่ต้องมาต้มนะ เพราะว่าเป๋นต้มแล้วเนาะ มันจะหวานมากเลยครับเนาะเนี่ย ดอกติด <laughs> หน่อนี่เป๋นแบบประมาณแบบก้อมๆ จะเอี้ยครับ ตี้เปิ้นเอากับน้ำพริกกะปินะครับ เนาะ หวานขนาดนะครับ วันนี้เฮาจะมาแก๋งกั๋นนะครับ ใส่น้ำปู๋ โอ้ ง่ายๆ เลยสูตรนี้ แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวเฮาดูส่วนผสมกั๋นนะครับ มีหยังกั๋นพ่องปะล่ำนี่วันนี้นะครับ ส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีหอมขาวนะครับ แล้วก็พริกแดง วันนี้จะพริกแดงเนาะ กะปิแก๋งใส่เยอะหน่อยนะครับ สังเกตดูเฮาจะบ่า สูตรวิธีนี้จะบ่ใส่เกลือเตื้อ เพราะว่าหมู่เนี้ยมันจะมีความเค็มของห้าน้ำเนี่ยครับ นี่เปิ้นก็จะเค็มเนาะ แล้วก็แหมอย่างมีความเค็มของน้ำปู๋เฮานะครับ นี่ มีน้ำปู๋ แล้วก็โอมามิ ตางเพก็จะเป๋นผักแคนะครับ ผักแค แล้วก็ เฮ้อ ตะเอี้ยนี่ อ้าวครับ อันนี้เฮาต๋ำน้ำพริกกั๋นเลยนะครับ ครับ ต่อไปเฮาต๋ำน้ำพริกกั๋นครับ ส่วนผสมของน้ำพริกเฮาก็คือ มีตะเอี้ยนะครับ สามอย่างตี้เฮาเอาลงไปโขลกเนาะนะครับ หมู่หั้นเฮาจะไปปรุงรสกำลูนนะครับ บ่ว่าจะเป๋นน้ำห้านะครับ นี่เฮาต๋ำกระเทียม พริกแดง แล้วก็กะปินะครับ มา สูตรนี้ง่าย เปิ้นฮ้องว่าแก๋งลวงๆ นะครับ ปี้อ้ายเนาะ ถ้าเวลาเฮาอยู่ต๋ามไฮ่ต๋ามนาเฮาเนี่ย มันมีหยัง มีกะปิเหีย มีหอมเหีย มีพริกเหีย ก็เถิงแก๋งได้แล้วนะครับเนาะ สำหรับแก๋งหน่อลวงๆ บ้านเฮานี่นะครับ โอเคนะครับ ครับ ต่อไปเฮาก็โขลกไปสักพักนึ่งนะครับ แล้วก็เฮาจะเหยาะน้ำห้าไปเหียชุดนึ่งก่อนนะครับ ถ้ามันจ๋างจะใดเดี๋ยวเฮาก็เอาไปใส่แหมกำก็ได้นะครับ อาจจะขาดความหอมนะครับ นี่ เครื่องแกงเฮาก็มีประมาณนี้นะครับ ต๋อนนี้เฮาตั้งน้ำเฮาเดือดละนะครับ สำหรับหน่อเฮานะครับ อันนี้แม่บ้านต้มมาสามน้ำแล้วครับ ปี้อ้ายครับผม น้ำตี้สามละ มาใส่ลงไปเลย เติมน้ำล้างครกแหมหน้อยนึ่งนะครับ อ้าวครับ เดี๋ยวสักพักเฮาตั้งให้มันประมาณสัก 5 นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับ หลังจากตี้เฮาต้มไปประมาณสัก 5 นาทีนะครับ เฮาจะเติมหยังอ้วน
น้ำปู๋เจ้า
ใส่น้ำปู๋ลงไปเลยนะครับ นี่ ถ้าเป๋นหน่ออย่างอื่นเฮาต้องต้มประมาณว่าแบบหลายๆ น้ำแล้วนะครับ พอดีมันเป๋นหน่อเนี่ย เฮาจิ้มพอละมันหวานนะครับ เวลาน้ำปู๋ลง มันช่างหอมอะไรอย่างนี้ <laughs> นี่นะครับ น้ำ สังเกตครับ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แต่มันหอมมากเลย อันนี้แก๋งเมืองๆ บ้านเฮานะครับ ปี้อ้าย จากนั้นใส่ผักไปเลยนะครับ
ผักแคเฮานะเจ้า
แต่สูตรนี้น้องรับประกันนะครับ ปี้อ้ายครับผม น้ำมันหลายนะครับเด้อ เฮาหีบมันนะ รสชาติจะเจี๊ยบๆ หน่อย แล้วก็หอมน้ำปู๋เนี่ยนะ แบบ
ใส่อูมามิลงไปเจ้า
เค็มๆ แบบสุดยอดเลยนะครับ จะบ่าเด็ด จะบ่าเด็ดนะครับ ชิมแล้ว นี่นะครับ แก๋งสุกง่ายๆ แล้วครับ แก๋งหน่อใส่น้ำปู๋แบบลวงๆ สไตล์วิถีนะครับ
จับพอดีแล้ว
โอ้โห จับพอดีนะครับ นี่ครับ ปี้อ้ายเนาะ ถือว่าแวะมาแอ่วหาน้องบ่าวนะครับ ซึ่งสถานการณ์ช่วงนี้ก็บ่ค่อยดีเนาะ อย่างตี้น้องได้อู้ไปในคลิปก่อนๆ นะครับ ก็ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกๆ คนนะครับ สู้ๆ นะครับ เฮาผ่านไปได้นะครับเนาะ <laughs> ถึงว่าวิถีก็ โอ้ ผ่อข่าวผ่อหยังก็วิตกเหมือนกั๋นนะครับ ขอหื้อหมู่เฮาสู้ๆ นะครับ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประก๋านใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบ่าวตวยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ